โอเคมาดูเฉลยใบงานที่ 17 เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนของทศนิยมนะครับโดย คุณครู tanikpon chuakaew โอเคข้อที่ 1 คนขับรถรับจ้างขับรถเป็นระยะทาง 445.2 กิโลเมตรใช้น้ำมันไป 31.8 ลิตร ถ้าน้ำมันราคาลิตรละ 41.75 บาท และขับรถเป็นระยะทางทั้งหมดได้ 1,335.6 กิโลเมตรต้องจ่ายเงินค่าน้ำมันทั้งหมดเท่าไหร่ มา คำถามคือ <coughs> ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เนี่ย คำถามถามเป็นเงินนะฮะ จ่ายเงินค่าน้ำมันนั้นหน่วยมันต้องตอบออกมาต้องเป็นบาท คิดไว้เลยว่าคำตอบหน่วยออกมามันต้องเป็นเงินน่ะเป็นบาท แล้วยังไง เราวิ่งไปตั้ง 1,300 แน่นอนเราก็อยากจะรู้ว่าเราวิ่งไปกี่ลิตร เพราะถ้าเรารู้ว่าเราใช้น้ำมันไปกี่ลิตรเราก็จะเอา 41.75 บาทเข้าไปคูณแล้วก็จะตอบข้อนี้ได้ นะครับแต่เขาให้อัตราส่วนตัวนี้มา เนี่ย445.2 กิโลเมตรใช้น้ำมันไป 31.8 ลิตรเนี่ย มันเหมือนจะให้เราเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ โจทย์ข้อนี้เทียบบัญญัติไตรยางศ์ เราก็จะเทียบ คนที่ลืมแล้วก็ ทบทวนในนี้แหละ นะ
การที่คุณทำโฮมสเตย์ไม่ได้รับลูกค้าไปจากโรงแรมเราเนี่ย
บัญญัติไตรยางศ์วิธีการเทียบนะครับ นะ ถ้ามี A ทำให้เกิด B นะถ้ามี C แล้วจะเกิดอะไร มันก็จะเกิดเป็น C คูณ B ส่วนด้วย A นะครับใช้สูตรนี้นะครับ นะบัญญัติไตรยางศ์จะเป็นลักษณะนี้ นะถ้ามีของ A ชิ้นได้ ปรากฏว่าได้ของ B ชิ้น นะเอ๊ะถ้ายกแบบนี้เดี๋ยวงงเอางี้ถ้าวิ่งได้445.2 กิโลเมตรใช้น้ำมันไป 31.8 ลิตรถ้าวิ่งไป 1,335.6 กิโลเมตรจะวิ่งไปกี่ลิตรนี่ก็เอา C คูณ B ก็คือเอา 1,335 คูณด้วย 31.8 แล้วหารด้วย 445.2 นะครับก็จะได้คำตอบ จำนวนลิตรออกมานะเดี๋ยวจะลบก่อนเดี๋ยวมันจะไม่มีพื้นที่ นะลบไปก่อน ดูนะครับ เราขับรถ ได้ระยะทาง 445.2 กม. ใช้ ใช้น้ำมัน 31.8 ลิตร ดังนั้น ถ้าเราขับรถ ได้ระยะทาง 1,335.6 กม.ดังนั้นเราก็จะใช้ น้ำมันไป เอา 1,000 นะเอาตัวล่างนะครับคูณทะแยงกับตัวบน 1,335.6 คูณกับ 31.8 ส่วนด้วย 445.2 นะครับ ก็จะคำนวณออกมาได้แล้วว่า ใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนะครับ หน่วยเป็นลิตรนะครับ ก็เดี๋ยวรอคำนวณข้างล่างนะ ว่าใช้น้ำมันเท่าไหร่นี่ เขียนเท่ากับไปรอ แล้วเดี๋ยวเรามาทดตรงนี้ก็ได้นะครับนะ ทดนี่ขอใช้สีเขียวแล้วกันเอาทด นะเราจะทดนะครับ ก็ เอา 1,335.6 คูณกับ 31.8 นะคูณเสร็จเดี๋ยวเราก็ เอาไปหารด้วย 445.2 ไม่รู้ว่าจะตัดทอนกันได้ไหมเนี่ย6 8 48นะ8 5 40 44 8 3 24ก็ได้28 8 3 24ก็ได้26 8 1เป็น8ก็ได้ตัวนี้นะครับ นี้คือตัวแรกนะ โอเค106848ต่อไปครับ1คูณ6ได้6 1คูณ5ได้5 1คูณ3ได้3 1คูณ3ได้3 1คูณ1ได้1ในตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเอามาบวกกันนะครับ3 6ก็18นะ ตัวนี้ลบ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 ก่อนตัวทดข้างบนเนี่ย3 6 18ใส่8ทด1 3 5 15บวก1ก็เป็น16 3 3เป็น9เดี๋ยวนะ3 3เป็น9ก็บวกตัวนี้ก็เป็นตัวทด1 3 3เป็น9ก็บวกกันก็เป็นตัวทด1 3 1เป็น3ก็เป็น4นะครับ ที่เหลือก็บวกกันนะ บวกกันมีอะไรบ้าง8 10 8บวก5เป็น13บวก1เป็น14 14บวก8เป็น22 2บวก6เป็น8 8บวก3เป็น11 11บวก6เป็น17 1ก็เป็น4เป็น2เป็น4ทศนิยมก็2ตำแหน่งนะครับ นะ2ตำแหน่ง ก็จะเป็น 42,472.08 นะแล้วก็หารด้วย 445.2 นะ ก็เลื่อนจุดก็ได้ครับเราจะหารก็หาร โอ้โห หารเยอะอยู่ในเนี้ยหารก็ต้องหารแบบหารยาวอ่ะ เอาเลขเยอะ 4 2 4 7 2 0 8 นะ หารด้วยอะไร อันนี้ลอกคำตอบไปแล้วนะ 4 2 4 7 2 0 8 เดี๋ยวขอเช็คในเครื่องคิดเลขก่อน 1335.6 คูณกับ 31.8 4 2 4 7 0 4 7 2 0 8 โอเคตรง คราวนี้ลบ พอดีกระดาษทดมันก็อยู่ในหน้าเดียวกันนะครับมันก็ต้องลบออกหมด ลบ โอเค ต่อไป <coughs> อันนี้ 4 4 5 2อ้าวทศนิยมหายไปไหน นะครับ ก็ ทศนิยมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนาะ กับมันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะบอกมันหายไปไหน นะครับดูสีแดงนะครับ เราขยับทศนิยมเนี่ยมาอยู่หลังเลข2 1จุด เพื่อความเท่าเทียมจุดทศนิยมที่อยู่ในตัวตั้งก็ต้องขยับไปอีก1จุดเช่นเดียวกัน นะครับ ดังนั้นเนี่ยจาก 445.2 นะกิโลเมตรก็จะกลายไปเป็น 4,452 นะนี่คือหลักในการหารทศนิยมนะครับ นะ พูดง่ายๆคือทำยังไงก็ได้ให้ตัวหารเนี่ยมันไม่มีจุดส่วนตัวตั้งนี่จะมีจุดก็อนุโลมได้อยู่นะครับหารได้เดี๋ยวครูจะลบทิ้งลบจุดทิ้ง จุดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่จุดอยู่นี่นะครับ เอาใช้สีเขียวเหมือนเดิม เนี่ยอยู่นี่นะ จุดอยู่นี่นะครับ ก็เหมือน4เท่าไหร่นี่ 424,720.8 นะครับหารกับ 445 4,452 นะครับโอเค รับเท่าไหร่ดีเนี่ย <laughs> น่าจะรับ9ได้ไหม9 4 36เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะรับ9ได้ไหม นะครับ ขอใช้เครื่องคิดเลขช่วยแล้วกัน รับ9ก็น่าจะได้นะใส่9ไปเลยครับ ใส่9ใส่ตรงนี้ ใส่0ไม่ได้ต้องไปใส่ตรงนี้นะครับ นะ4 2 4 4,000ต้องมองเป็น 42,472 ใส่9ตรงหลังเลข2นะครับนี่ใส่9บนเลข2นะครับ 4,452 คูณ 9 ก็จะได้ 40,068เอาลบกัน นะครับ ลบปุ๊บก็จะได้4อันนี้ได้0อันนี้ได้4ได้2นะครับ ชัก0ลงมา ชัก0ลงมานะครับ ก็ 4,452 เท่าไหร่ได้ 24,000 4,040รับเท่าไหร่ดีนะ4 6 24น่าจะเกิน 4452 คูณ 6 เกิน ก็ 4452 คูณ 5ไม่เกินนะครับใส่5ตรงนี้ ก็จะกลายเป็น 2,200 22,260เอาลบนะครับ0ลบ0โอเค ตัวนี้ก็ยืมเนาะ3 9ตัวนี้กลายเป็นเท่าไหร่14 14ลบ6ได้8ตัวนี้ลบกันก็ได้เป็น7ตัวนี้ก็กลายเป็น1นะครับ ชัก8ลงมานะจุดตรงนี้เอาขึ้นไปไว้หลังเลข5นะครับ ชิปขึ้นไปเลย นะได้ 17,808 คูณเท่าไหร่คูณ4ได้ไหม คูณ4นี่ลงพอดีเลยครับ คูณ4นี่ได้ลงพอดีเลย 17,808พอดีเป๊ะลบกันได้0ไม่เขียนนะ คำตอบได้แล้วนะครับ ถ้ากดเครื่องคิดเลขนี่เสร็จตั้งนานแล้ว 95.4 นะครับหน่วยก็เป็นลิตรนั่นเอง เขียนสวยๆเขียนสวยๆ แล้วก็เอา 95.4 เนี่ยนะครับไปคูณกับ 41.75 ต่อ ยังไม่เสร็จนะ งานเยอะมาก คำนวณข้อเดียวนะเนี่ย ยังก็จะได้พึ่งเครื่องคิดเลขกันเนี่ย <laughs> เอา นะครับ คิด เป็น เงิน ค่า น้ำมัน ก็คือ 95.4 ลิตร คูณกับ
ถ้าคนที่นี่เขารู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันคงจะมองหน้าเขาไม่ติด
41.75 นะครับ บาท นะ
ถ้าฉันไม่ได้มา
ดังนั้นก็คำนวณออกมา
ฉันคงจะไม่ได้เอาข้าวมาแบบนี้แล้วล่ะ
นะครับ ก็คำนวณนะครับ นะ เดี๋ยวเช็คให้เลยก็ได้อะ
อ๋อ
คูณ
คุยกับปลอเฉยๆค่ะ วันนี้คุณ
41 พื้นที่มันจำกัดนะครับ
ไม่เห็นลงมาใส่บาตรเลย
ไม่รู้จะทดยังไง นะ
เธอตำหนิฉันอยู่เหรอ
41.75 นะ คูณกันได้แล้วก็จะกลายไปเป็น
กลัวว่า
3,982.95 บาท นะครับ
จะรีบไปไหน
ดังนั้นคำตอบ
ทำไมต้องหลบหน้าฉันด้วย
เราก็ใช้เงินค่าน้ำมันไป
ไม่ได้เป็นไรค่ะ คิดว่า
3,982.95 บาท
ฉันยังไม่ค่อยอยากจะรีบไปสักเท่าไหร่
นี่คือ ข้อนี้นะครับ